ในหมู่บ้านแห่งนี้ดูเหมือนเงียบสงบ จนกว่าจะมีคนคนหนึ่งตื่นขึ้นมา และนั่นคือบ้านของชายผู้ที่มีชื่อยาวเหยียดเกินความจำเป็น อาเทน ลีออน โวกราฟ ผู้ชายที่ดวงซวยชนิดที่เทพเจ้ายังต้องถอนหายใจ เฮ้เจ้ามุมกล้องข้ากำลังอธิบายอยู่นะ เจ้าช่วยอยู่นิ่งๆหน่อยสิ อืม วันนี้น่าจะเป็นวันที่ดีนะ อย่างน้อยก็หวังไว้งั้น อืม ใช่ พูดอะไรไม่ค่อยคิดเหมือนเดิมเลยสินะเรา โอเค เริ่มต้นวันใหม่ด้วยความพังพินาศ งั้นก็เดินลงหมู่บ้านไปก่อนแล้วกัน
อ้าว ลิออ วันนี้ดูเหนื่อยๆนะ เกิดอะไรขึ้นเหรอ
ก็บ้านระเบิดอีกแล้วน่ะ
เฮ้ย น่าเห็นใจนะ
ชินแล้วล่ะ หวังว่าหมู่บ้านวันนี้จะไม่มีเรื่องอะไรเพิ่มนะ ขออย่างเดียวเลยนะ
ว้า
เอ๊ะ เมื่อกี้เหมือนได้ยินเสียงอะไรแว่วๆแฮะ คงคิดไปเองแหละนะ
คิดไปเองบ้าอะไรหูดับไงวะ ช่วยก่อน
โอ้แหมพ่อหนุ่มที่นั่งอยู่ตรงนั้น กล้ามช่างสวยดีฮะ อยากลองเข้าไปลูบจังเลย แต่ว่าเอาไว้ก่อนดีกว่าแฮะ
เฮ้ย ลีออน วันนี้เจ้าก็ยังดวงซวยเหมือนเดิมนะ
ก็ถ้ามันซวย จะให้ทำไงได้ล่ะ <laughs> ข้าขอเป็นวันที่ดีนะสำหรับเจ้าน่ะข้าไปก่อนละ
ฮ่าฮ่า เออ ก็จริง
เอ๊ะเมื่อกี้มันเสียงระเบิดอะไรกันนะ แต่ก็ช่างมันเถอะ เอ๊ะทำไมทุกคนในหมู่บ้านต้องบอกว่าเราดวงซวยด้วยฮะ มันก็ไม่จริงสักเท่าไหร่นี่ เอ๊ะนั่นมันอะไรน่ะ โอ๊ยเจ็บหัวชิบหายเลย อย่าให้รู้นะ ใครมันเอาเจ้านี่มาทางนี้น่ะ เอ๊ะ มันคืออะไรกันน่ะ จดหมายงั้นเลย อืม
ดวงดาวส่งตรงถึงทุกๆท่าน ยินดีด้วยกับทุกคน คุณถูกเชิญมาเป็นนักเรียนของโรงเรียน Solaria Heart Academy พวกเรายินดีต้อนรับคุณ